สวัสดีครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะครับ
เดี๋ยวต่อแถวนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บรรยากาศหลังเลิกงาน
ถ่ายรูปพี่เลยก่อน
น่ารักมากครับผมต่อแถวถ่ายรูปพี่น้อง
เอาหลังเลยครับ
ต่อคิวต่อคิวครับเพราะสั่นบ่เร็วไงครับพี่น้อง ต่อคิวนะครับ
พี่ที่คุณถ่ายไหมฮะ ถ่ายไหมครับ เดี๋ยวไปจัดให้ก่อน
ตรงนี้ตรงนี้
เยอะมากครับวันนี้แต่ว่าสถานที่แคบนิดนึงครับพี่น้องขอตัวขอไปด้วยครับ
น้องได้เดี๋ยวเรียกมาที่หลัง
นั้น
เอา
เอา
ตามคิวตามคิวครับผม
เปิดกล้องเลยค่ะเปิดกล้องเลย เตรียมกล้องเลยต่อแถวนะคะต่อแถวนะคะ ได้ยังครับครับผม น่าจะเลยครับ ครับด้านหลังเลยครับ
แต่ว่าที่ไรแบบเป็นเหรียญ18
เปิดกล้องไว้เลยนะคะต่อแถวเลยค่ะ แถวนี้นะ เปิดกล้องต่อแถวเลยนะจ๊ะ
คิวยาวมาก บริการวันนี้ LD มาก
ไลฟ์สดผิดที่ ครับ เราเรียน
มาอีกเยอะขอบคุณนะคะ
25เนี่ย
ตามคิวตามคิวครับผม
ที่ จังหวัดสระบุรีนะครับผมพี่น้อง งานโตโยต้านะครับผมขอบคุณทางโตโยต้าสระบุรีด้วยนะครับ ที่นำโตเกียวมิวสิกมาแสดง ผู้บริหารโตโยต้า สระบุรีเป็น FC ของโตเกียวมิวสิกนะครับผมชื่นชอบแม่ สระบุรีก็ฟังเป็นหมอลำเป็นเยอะพี่น้องเลย
ต้องต่อคิวนะครับ ไม่งั้นเราไม่เสร็จง่าย
ต่อแถวนะต่อแถวฝั่งนี้นะแถวนี้นะคะแถวนี้นะคะ แถวนี้นะเปิดกล้องไว้เลยนะจ๊ะ เปิดกล้องไว้เลยจ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้
ขอบคุณ
ทุกคนครับผม
ขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับผม อย่ามาพูดนำได้ไหม
เปิดกล้องเลยจ้าต่อแถวนี้นะต่อแถวนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม
แม่ขอถ่ายด้วย
4 ทุ่มนะครับ
แม่ก็ได้เบิ่งเพลงโตมาคุยกับโทรศัพท์โอ้ยแม่คนแก่นลูก
4 ทุ่ม นี่เป็นเรื่องงาน
แม่มาอยู่โดดระบบ
มาอยู่สระบุรี
โอเคครับพี่น้องพรุ่งนี้เราเล่นอยู่ที่
งานแรกอยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะครับผมงานที่สองอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับผมเจอกันได้เลยที่เซ็นทรัลมหาชัยงานแรก เวลาบ่าย 2บ่าย 2
โอเคครับผมฝากให้ด้วยครับพี่น้องผู้อื่นผู้ใดอยู่ไกลกับให้กำลังแรงใจโตเกียวมิวสิกนะครับผมฝากด้วยนะครับ